ฝ่ายไทยก็ไทย อันพี่น้องที่เคารพเอ้ย
เราเซ็ตสถานที่พร้อมแล้ว บอกสถานที่พร้อมแล้ว
ผมนะ ได้รู้สึก เสียใจ เนื่องจากว่ามีงานซ้ำซ้อนกัน ท่านอาจารย์ประวิตรกลับมาบอกหลังจากที่ผมไปรับงานตั้งศาลพระภูมิอยู่ที่อส.จังหวัดเพิ่นจะเชิญท่านปลัดจังหวัดมาเป็นประธานเขาก็เซตทุกอย่างคือกัน อันนี้ผัดทางนี้ผัดปะบ่ได้ก็เลยต้องมาซะก่อนมาถึงนั่นนี่อึ้งขนลุกวาบเลยจากหอศิลป์ที่เขาเห็นประจำนะรูปเหล่านี้ผมก็เห็นรูปใหม่รูปเก่าแต่ผมก็เห็นนะแต่พอมาจัดเป็นงานแบบนี้เนี่ยทำให้ แบบ อลังการขึ้นมาทันทีเลย ลูกสาวอาจารย์ประวิตรจะแต่งงานเอาลูกเขยกับโบเมนไทยดอกไทยเดียวกันนี่แหละ
อืม
คือท่านอาจารย์โทนลูกสาวชื่อน้ำค้างบอก
ฝน
น้ำฝน
น้ำฝนโอ้ถามเมื่อกี้นี่ผมลืมผมแกล้งถามคุณพ่อว่า
น้ำฝนน้ำฝน
<laughs> แล้วถามจบปริญญาโทได้จบกฎหมายได้ไม่ได้ธรรมดาได้กำลังทำอาหารอยู่ หนูจะทำให้แซ่บที่สุดเพิ่นว่าถ้าอาจารย์ประวิตร เซตหอศิลป์ขึ้นมาเพื่อ งานแต่งงานนี้โดยเฉพาะเป็นไงบ้างเอาความรู้สึกจากความรู้สึกจะได้ลูกเขยปะ
จริงจริงจริงๆแล้วนะพอเข้ามาเห็นสถานที่ต่างๆเขาก็ พ่อ จะมาจัดมั่นที่นี่นะบอกว่าเขายินดีแต่ว่าต้องช่วยนะเพราะว่านู่นนี่นั่นต่างๆทุกอย่าง คือเมื่อคืนนี้จริงๆแล้วก็ ท่าน รองประสิทธิ์คาเลหลำก็มาคุยกันห่วงใยเรื่องหน้าตาของเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็
อืม
ผลประกอบทางญาติทาง ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยน่าจะทำให้เต็มรูปเพราะว่าให้จัดให้วางอะไรให้ดี
อืม
นั่นแหละครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณน้องน้องเจ๋ง
นะ เจ๋งด้วยเจ๋งด้วยนะเจ๋งด้วยแล้วก็มาได้มาเห็นแล้วเรามาพบน้องๆทุกคนที่มาจัดตรงนี้นะอีเวนต์ตรงนี้ก็
เจ๋งมีรัก
รู้สึกภาคภูมิยินดีมากๆแล้วได้เห็นคุณค่าของตรงนี้ผมก็ไม่เคยเปิดออกไปลักษณะนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นครั้งแรก
ครับผม
อาจารย์
ครับผม
แล้วผมก็ชื่นชมนะว่ายังได้ใช้ได้พลังจุดนี้นะอาจารย์เนี่ย
อืม
สร้างบรรยากาศ
น้องผมเนี่ยคนนี้เอา
ท่านอาจารย์ประสิทธิ์ พอได้ข่าวปุ๊บอาจารย์คิดในสมองเลยไหมว่าจะวางคอนเซ็ปต์งานยังไง
นะ อ๋อ เราก็เนาะ ด้วย ลักษณะของงานแต่งงานไอ้งานหมั้นก็ดีหรืองานแต่งก็ดีแต่สำหรับครั้งนี้นะงานหมั้นนะอย่างไรก็ดีเราจัดงานหมั้นเนี่ยก็ต้องให้เหมาะสมนะ
อืม อืม
สำหรับทั้ง เขาเรียกว่าให้เหมาะสมกับนะฮะ งานหมั้นของผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาจากนะทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวแล้วก็แขกที่เข้ามาร่วมงานนะก็ให้เหมาะสมแล้วก็ให้เกียรติเขานะแล้วก็เราก็ยินดีแล้วก็ทำเต็มที่นะฮะที่สำคัญก็คือเรามีนี่แหละฮะ
อืม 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 อืม
นะฮะน้องๆมาช่วยนะ
อื ม
เจ๋งแนะนำตัวเองนิดนึงเออ
ละเจ๋งคุณเจ๋งเปิดร้าน
อ๋อผมสำหรับผมครับจินมีรักครับเปิดร้าน
เออ เออ อืม
wedding ที่ทำเกี่ยวกับ
อืม
ธุรกิจเกี่ยวกับงานแต่งงานโดยตรงครับ
อืมอะไรสนใจ
อืม
จัดสถานที่ถ่ายภาพอะไรประมาณพวกนี้เป็น
ใครเออ
อยู่
organize ครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนสถานที่
อืม
สถานที่ตั้งอยู่ที่บขสใหม่ครับผม
โอ
อืม
หลังตลาดนัดบขสใหม่ครับ
้โอ้โอ้โอ้ไปเห็นแล้วรู้เลยว่างั้นเถอะครับ
อืม
มันพอมาเห็นสถานที่แล้วคุณเจ๋งคิดยังไงคิดสถานที่จะปรับรูปโฉมยังไง
อ๋อก็คือสถานที่เนี่ย ผมไม่เห็นเลยแต่ผมเตรียมของมาเลย
อืม
ผมเตรียมของมาเลยว่าเพราะเป็นตรงนี้ผมพอเดาออกผมเคยขับรถผ่าน
อืมครับ
ครับว่าในอาคารแล้วก็มีเป็นแกลเลอรี่อยู่ข้างในดังนั้นดอกไม้อะไรต่างๆจะต้อง
อื
พร้อม
เป็นออกแนวมินิมอล
ม อ
ครับผม
ื
ซึ่งจะไม่แบบ
มครับ
เวอร์เกินที่จะทับแกลเลอรี่ต่างๆมันก็ต้องเป็นโทน
อืม
เดียวกันที่
อืม
เจ้าภาพต้องการว่าเป็นสีขาวชมพูนะเพราะว่ามีดอกไม้สีแดงสีอะไรตรงนี้หนักแล้วเราเป็นให้อยู่ในโทน
อืม อื ม ถามจริงๆนะคุณจริงรูปเหล่านี้มันพลังแรงมากนะบางคนมาดูรูปเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะแล้วก็ผมเห็นผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ประวิตรผมเข้าใจพลังของอาจารย์ พี่เจ๋งกดดันไหมเวลามาเห็นแกลเลอรี่อยู่อะไรรูปเรา <laughs> อะไรเงี้ยกดดันไหม
ถามว่ากดดันไหมก็ ได้รับถึงพลังของความ รู้สึกแล้วก็ พลังของผมจะสะดุดกับนกฮูกแล้วก็ข้างหลังครับผมภาพข้างหลัง
อืม
ภาพข้างหลังครับผมจะสะดุดตรงนั้นแล้วก็เพื่อนบอกว่าจะปิดทั้งหมดผมว่าไม่ได้ผมไม่ปิดตรงนั้นครับ
ครับ อืม อืม
ครับผมไม่ได้ปิดตรงนั้นผมจะปิดแค่ตรงบันไดที่แบบ
อืมครับ
เก็บรายละเอียดตรงนี้
ครับ
เพราะว่าจะได้โชว์แกลเลอรี่ด้านนี้
ได้ชมงานด้วยนะฮะ
ลงลงตัวนะ
อ๋อ
ได้งานศิลปะด้วยนะฮะ
ลงตัว ลงตัวมาก
น่าจะเป็นหอศิลป์ที่มีการจัดงานหมั้นงานแต่งงานของสกลนครแห่งแรก
นะฮะ
ครับผม
ซึ่งคงจะไม่ได้มีครั้งเดียวหรอกอาจจะมีท่านอื่นๆอยากจะมาขอใช้สถานที่อย่างนี้ยินดีไหมครับ
ยินดีครับผมยินดีครับ
ผมไปเห็น
เราก็ได้โชว์ผลงานด้วย
อ่าครับ
ได้โชว์ผลงานด้วย
แล้วมันเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับจัดงานแต่งงานอยู่ที่หอศิลป์ครั้งแรกของสกลนครนั่นเอง <laughs> ก็ที่โนนหอมนะก็มีการแต่งงานผู้ไทยกะตะเนาะผมเป็นคนถ่ายรูปอาจารย์จิ๊บดรจิ๊บอยู่ที่มอเกษตรหลังจากนั้นมามีการแต่งงานในแบบสไตล์ผู้ไทยเยอะเลย ท่านผู้ชมก็ คอยดูว่าพรุ่งนี้จะ งานจะออกมาประทับใจก็ประทับใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่าจะมากและมากที่สุดยังไงนะครับพรุ่งนี้เราก็คงจะต้อง ท่านอาจารย์ประวิตรตื่นเต้นไหมครับลูกเขยได้ลูกเขยแล้วเนี่ยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแน่ๆนะ
ครับ ครับ
โอเคครับ
ก็
ครับโอเค
ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวคอยชมท้าวไซย
ขอบคุณครับ
คําเลาะจะมาแต่เช้าเช้าแล้วก็ถ้าไม่ติดอะไรนะเพราะนัดเขาไว้10 โมงทางนั้นก็กลัวงานเสียหายว่า กลัวว่าที่รองผู้ว่าจะมานะ <laughs> ก็เลยทางนั้นก็กดดันบ้างอ่ะขอบคุณที่ติดตามชมรายการขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็ได้ยินข่าวว่ายังอีกหลายแม่อยู่เลี้ยวแถวเพชรบุรีก็จะมาจัดนี่เขามานะ
อ่า
ครับครับ
โอ้ยโหด
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ทีแรกผมไม่เชื่อนะครับ
อ่าอ่าอ่า